ด้วยพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงพระราชทานพระราชดำริเป็นแนวทางในการพัฒนาโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า สี่พัน โครงการจึงเป็นที่มาของการจัดตั้งศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคงกองบัญชาการกองทัพไทยหรือสปร.เพื่อสานต่อโครงการพระราชดำริให้ดำเนินไปอย่างลุล่วงรวมถึงเปิดให้กำลังพลและประชาชนทั่วไปได้เข้ามาศึกษาโครงการพระราชดำริอย่างใกล้ชิด อุ้มอิษยานักแสดงน้องใหม่จึงได้เดินทางมาที่ศูนย์สปร.แห่งนี้เพื่อหาคำตอบว่าเศรษฐกิจพอเพียงและการเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นอย่างไรโดยมีพลตรีจรูญอัมพาผู้อำนวยการสำนักปฏิบัติการสปร.และนาวาอากาศโทเจษฎาศรีทองทรายเป็นผู้ให้ข้อมูลในบ้านเศรษฐกิจพอเพียงที่จำลองบนพื้นที่สองไร่ของศูนย์สปร.
จะมีคนที่แบบสับสนระหว่างเศรษฐกิจพอเพียงกับเกษตรทฤษฎีใหม่ ที่เหมือนแบบคนชอบสับสนว่าแบบเอ๊ะเศรษฐกิจพอเพียงจำเป็นต้องแบบแบ่งสัดส่วนพื้นที่บ้านเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับคือจริงๆแล้วเนี่ย นะครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ครอบคลุม ครอบคลุมการใช้ชีวิตผมกล้าพูดได้เลยว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นศาสตร์ในการดำเนินชีวิต
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนำชีวิตเนี่ยไปสู่ความ สมดุล
อืม
มั่นคงและก็ยั่งยืน โดยอะไรครับหลักสามห่วงสองเงื่อนไขเข้าไปจับ ในการ ทำอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวัน ส่วนทฤษฎีใหม่จะมีอยู่สามขั้นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่หนึ่งก็คือเรื่องของการแบ่งพื้นที่จัดสรรทำกิน นะครับสองก็คือการรวมกลุ่มสามคือสร้างเครือข่าย
หลักการเกษตรทฤษฎีใหม่ยังรวมไปถึงการแบ่งพื้นที่เลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจ การเลี้ยงไส้เดือนไว้ย่อยสลายอินทรีย์ในดิน ยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวหรือผลไม้ที่ออกผลเพื่อลดค่าครองชีพในระยะยาว แต่หากเป็นบ้านในเมืองที่ไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ก็สามารถปลูกผักไฮโดรโปนิกในพื้นที่ที่จำกัดได้
ถ้าอยู่คอนโดอย่างเงี้ยพื้นที่นิดเดียวจะปลูกได้ไหมคะ
ปลูกได้ครับปลูกในในรังโฟมก็ได้
อืม
นะครับใช้รังโฟมเป็นเป็นตัวเก็บวัสดุ น้ำแล้วก็ใช้ออกซิเจน
ค่ะ
ช่วยให้เติมอากาศนะครับแล้วก็เจาะฝารังโฟมเพื่อเพื่อเป็นตัววางแบบนี้นะครับเก็บได้แล้ว
ออกซิเจน อันนี้ปลูกนานไหมคะ
อืมสี่สิบห้าวันประมาณนี้ครับ
สี่สิบห้าวัน แป๊บๆก็ได้กิน
ความร่มรื่นที่อุ้มได้สัมผัสจากบ้านเศรษฐกิจพอเพียงนี้ทำให้อุ้มได้เข้าใจหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ได้พระราชทานเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตและทรงงานหนักมาตลอด เจ็ดสิบ ปีเพื่อให้ปวงชนชาวไทยทุกคนได้อยู่ดีกินดีภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ภายในศูนย์สปรยังมีนิทรรศการส่วนอื่นๆที่เป็นการย่อส่วนโครงการพระราชดำริมาให้ศึกษา
ศูนย์ประสานงานโครงการพระราชดำรินี้เรามีหน้าที่ในการประสานงานทุกภาคส่วนเพื่อทำให้โครงการของพระองค์ท่านนั้นบรรลุนะครับสามารถจับต้องได้หรือสามารถที่จะนำไปเรียนรู้ขยายผลนะครับเราประสานให้กับทุกภาคส่วนก็จะมีผลงานที่โชว์ว่าแต่ละ แนวความคิดของท่านนั้นออกมาสู่การปฏิบัติอย่างไรนะครับ มีการดำเนินกรรมวิธีทุกอย่างนะครับเราจำลองว่านะครับอย่างฝนตกฝนไม่ตกนะครับพอพอไม่ไม่ตกนะก็มีโครงการพระราชดำริทำให้เกิดโครงการฝนหลวงเมื่อมีน้ำนะครับมาหล่อเลี้ยงเมื่อหล่อเลี้ยงแล้วก็สามารถที่จะเอาน้ำนั้นไปใช้เกิดประโยชน์นะครับในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้ทั้งปวงหรือแม้แต่นะครับชายเลนนะครับป่าชายเลนนะครับมีการนำ หญ้าแฝกมาอนุรักษ์น้ำ หญ้าแฝกเป็นหญ้ามหัศจรรย์ที่ทลายความแห้งแล้งหรืออะไรความเป็นดานของดินอะไรต่างๆเนี่ยสามารถจับต้องได้ได้เห็นด้วยภาพแล้วเช่นเดียวกันหลังจากเราเห็นในภาพแล้วเราก็มีหมู่บ้านนะครับเศรษฐกิจพอเพียงที่นะครับการดำรงชีวิตอย่างพอเพียงนั้นอย่างไรนะครับมีการปลูกพืชปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์ที่จะทำให้ตัวเองมีอาหารแล้วก็มีรายได้จับต้องได้หมดครับ
ศูนย์สปรตั้งอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิตยินดีให้ประชาชนรวมถึงกำลังพลได้เข้ามาศึกษาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลาราชการ